วิถีบ้านเฮาครับ เช้าๆ สิพาไปยามเบิ่งแงบกบครับพี่น้อง เช้าครับ วิถีบ้านเฮาครับพี่น้อง มาติดตามกันครับ แงบกบสิหมานบ่ ชมกันเลยครับ บรรยากาศเช้าๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ โอ้ กบใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้อง กบใหญ่ตัวหนึ่ง นี่ สองตัวครับพี่น้อง สองตัว มัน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  มาแล้ว มาแล้ว เช้าๆ ครับพี่น้อง มาอยู่ไฮ่อยู่นาครับ ใส่แงบกบ เอา ติดตามไหมครับ หลังที่สองว่าสิหมานบ่ หลังต่อไป หลังที่ห้า ยาวไป ยาวไป เอ้า มีแต้มครับ ตัวบักเอฟหนึ่งตัวครับ นี่ นี่หนึ่งตัวครับ วัยรุ่น วัยรุ่นหนึ่งตัว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง วิถีบ้านเฮาครับ การหาอยู่หากินครับ หาอยู่พอได้อยู่ได้กินครับ ใส่แงบกบมื้อนี้ ใส่แงบกบพี่น้อง ตามมาเบิ่งครับ มายามแงบกบ ตามหลังที่หกครับ นี่ ใหญ่ นี่ครับ ใหญ่ นี่ หมานครับ หมาน แต้มก็ยังดี กบ กบ หลังที่ 7 ครับ มาบ่ ได้หลายหลัง หลังที่ 7 ร่องบ๊วยครับ โอ้ มีแต้มครับ หลายกัน มีแต้มครับ นี่ แต้มก็ยังดีพี่น้อง หลังสุดท้าย หลังที่ 8 ครับ มีแต้มบ่ เอ้า ตัวบักอย่างใหญ่ครับ หลังที่ 8 ครับ ตัวใหญ่ครับ นี่พี่น้อง เห็นบ่ครับ โอ้โห แต่บ่ถืก ถืกครับ นี่ กบเฒ่า กบเฒ่า เฮ้ย กบใหญ่ กบใหญ่ครับ เอฟ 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 นี่ หมานหมาน พี่น้อง สายวิถีบ้านเฮาครับ ให้หัวกิน พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง วิถีบ้านเฮา บรรยากาศเช้าๆ ครับ มาสรุปผลงานกันครับนี่ ผลงานวันนี้ เรียกว่าหมานนะครับนี่ แงบกบ ได้ 12 แต้มครับ 12 ตัว หมานๆ หมานๆ ครับ สไตล์วิถีบ้านเฮาพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับ